เบิ่งคลิปนี้น้องอะอายรอบใดเนาะ โอ้ย ก็อดน้ำตาไหลนำบ่ได้เนาะ อดแบบจั่งใดล่ะ กั้นน้ำตาก็บ่อยู่ เบิ่งรอบใดรอบใดก็น้ำตาก็ไหลนำทุกรอบเนาะ โอ้ย เพราะความสง นี่ละเฮาเนาะ คือจั่งว่าจั่งเนาะ เฮาเห็นคนตกทุกข์ได้ยาก เห็นคนลำบากนี่ มันก็สงสารเด้ค่ะ สงสาร ข้อยก็เชื่อว่าแฟนคลับ FC หลายคน หลายผู้หลายคนก็สิสงสารคือกัน มีจิตใจเมตตาคือกันกับข้อยนี่ล่ะ นี่ล่ะ เห็นคลิปเก่าน้องอะอายแล้วก็อดดูโตนบ่ได้ แต่ก็ดีใจนำน้องอะอายอยู่ดอกที่มีพ่อดี มีย่าดี ที่คอยดูแล คอยปกป้อง คอยให้กำลังใจ คอยอยู่ซัพพอร์ต คือบอสนกนี่เป็นพ่อที่น่ารักอีหลีค่ะ เป็นพ่อที่สุดยอด เป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมผู้หนึ่งเลยค่ะ ซึ่งเป็นคนหนุ่มแท้ หนุ่มทั้งแท่ง แต่สามารถเลี้ยงลูกได้ดี เลี้ยงน้องอะอายได้ดี ได้ดี สอนได้ สอนลูกได้ดีมากๆ สอนลูกให้รู้จักความมากๆ น้องอะอายก็เป็นเด็กที่สอนได้ เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย เป็นเด็กที่เข้าใจ เห็นภาพอดีตแล้ว เห็นรอบใดก็อดสงสารบ่ได้เนาะ อดสงสารบ่ได้ ขนาดบอสนกยังอด ผู้ใดสิอดให้
FC นำเขา
เห็นบ่จ้ะ
กราบลงตักลงฟ้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว
เห็นบ่ เอาเบิ่งเอาซื่อๆ แค่นี้ก็ได้เนาะ นี่ล่ะ เบิ่งแต่ละรอบนี่ มันก็อดบ่ได้ค่ะ เลยอยากเอามาเว้า
ล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ
เห็นบ่จ้ะ เห็นแล้วคลิปเก่าๆ นี่ก็ โอ้ย อยากก็เอาอยากมาเว้าให้แฟนคลับ FC ฟังเนาะอีกเนาะ บ่อยากให้ลืมเนาะ อยากให้พากันแบบซ่อยกันผลักดัน ซ่อยกันสนับสนุน ให้เด็กน้อยผู้หนึ่งได้มีอนาคตที่ก้าวไกลจั่งซี้นะ นี่ล่ะ เฮาก็อยากเอาสิ่งเก่าๆ มา นี่ล่ะ บางคนที่คอมเมนต์เข้ามาว่า มานั่นมานี่ให้เด็กน้อยน่ะ เอาไปคิดทบทวนแหน่ค่ะ คิดทบทวนให้มันดีๆ ก่อนค่ะ ก่อนสิมาว่าให้ลูกให้หลาน เบิ่งก่อนแหน่ค่ะ นี่ล่ะ บอสนกเพิ่นต้องบอกว่าบ่ต้องมาฮักลูกเพิ่นก็บ่ต้องมาฮัก ถ้าอิมาเป็นแฟนคลับ FC เป็นแบบนี้ มาเว้าแบบนี้ก็บ่ต้องมาฮักลูกเพิ่น มันก็ถูกเด้อค่ะ ถูกคำบอสนกทุกอย่างเด้อค่ะ บางคนนี่คิดอิหยังที่มันไร้สาระเด้อค่ะ ไร้สาระอีหลี คือแบบใช้ความคิดแบบใดก็บ่เข้าใจเนาะ คอมเมนต์มาไปทั่วทีปทั่วแดนให้กับเด็กน้อย ซึ่งเด็กก็คือเด็กอะ มันไร้เดียงสา มันบ่รู้เรื่องอิหยังดอกค่ะ เขาบ่รู้เรื่องดอก เขารู้ว่า รู้จักแต่ความรัก รู้จักแต่ความเมตตาจากผู้ใหญ่หั้นเถาะ หากสิพากันใจแคบนี่ บอสนกว่าจั่งซี้ ป่านนี้อย่ามาฮักลูกผมเถอะครับ บ่ติดตามก็บ่ได้ว่าดอกครับ อยู่บ้านเฉยๆ ซะ ถ้าจะติดตามแล้วเม้นบ่มีมารยาท เม้นบ่ดีแบบนี้ พักผมอยากอายคนครับ ว่าเสียงวิหคมี FC ประสาทแดก แม่นค่ะ คนอะไรเอารูปตัวเองกับพ่อจ๋าขึ้นหน้าปก ตัวเองคิดจะเอาเขาทำผัวติ ตั้งแต่มาอยู่กับเขาก็ไม่อยากดูแล ถ้าหมอลำคณะนี้ ถ้าไม่คิดน้อง ติดน้องอ๊ะอายจะไม่ดูเลย ว่าซั่น มันเอาส่วนใดมาคิดของคนที่อีมาเป็นแบบนี้ เอาส่วนใดมาคิด เบิ่งแหน่ เบิ่งให้มันดี คิดให้มันดี ก่อนสิเฮ็ดหยัง ก่อนสิทัก ก่อนสิเว้าอิหยัง คอมเมนต์อิหยังก็ตาม ให้เกียรติ ให้เกียรติวง ให้เกียรติหัวหน้าวง ให้เกียรติผู้ที่เพิ่นเป็นผู้ดูแล ให้เกียรติ ให้เกียรติ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อย่าคิดว่าเพิ่นเป็นคนของประชาชนแล้วก็ เฮาอยากเว้าจั่งใด เฮาอยากอิหยังจั่งใด เฮาก็เว้า เฮาอยากคอมเมนต์แบบใด เฮาก็คอมเมนต์ มันบ่ถูกดอกค่ะ บ่เบิ่งเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกค่ะ ผู้ที่ฮักน้องอ๊ะอายนี่มีมากมายอีหลี ผู้ที่ฮักบอสนกพงศกรนี่มีหลายอีหลีค่ะ อย่างข้อยนี่ก็ขอสนับสนุนน้องอะอาย ขอสนับสนุนบอสนกพงศกร ขอสนับสนุนหมอลำเสียงวิหคค่ะ ให้โดดเด่น ให้โด่งดังไปเลย ให้น้องอะอายของเฮาก็โดดเด่นโด่งดัง บอสน้อยของเฮาอนาคตนี่ เป็นบอสน้อยที่ดูแลพ่อจ๋า ย่า หมดทุกคนในนี่ได้ดีอีหลีเนาะค่ะ ทุกคนอย่าไปเฮ็ดให้เขารัง เฮ็ดให้เขาแบบมีความรู้สึกว่าน่าเกลียดน่าชัง อย่าเฮ็ด อย่าไปทำตัวเหมือนเจ้าของเป็น ปสด. อย่างเขาว่า ถ้าเจ้าของคิดเป็นนะ ถ้าคิดเป็น ถ้าคิดเป็นหยังเป็น นี่บอสนกนี่ ถือว่าบอสนกนี่เพิ่นใจดี นิสัยดีมากๆ นะ ที่เพิ่นเว้าบอกตักเตือนแค่นี้ ถ้าเป็นข้อยนะ โอ้ย ข้อยนำแท้ๆ ล่ะ ข้อยห้ำแท้ๆ ล่ะ ข้อยฟันแท้ๆ ล่ะ นี่ล่ะ ที่เขาได้ฟ้องร้องกัน เขาได้นั่นกันนี่ก็เพราะแบบนี้ล่ะ ก็เพราะว่าคอมเมนต์ที่สาๆ เสียๆ หายๆ นี่ล่ะ เอา มื้อนี้ก็ให้กำลังใจเด็กน้อยสิ ให้เด็กน้อยมีพลังต่อสู้ ให้เด็กน้อยมีอยู่มีกิน ถ้าครอบครัวใดมีอยู่มีกินแล้ว มันก็บ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม บ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับทางรัฐบาล เอา เข้าใจบ่จ้า เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้นะ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า